แบบงามๆเลยที่ถือถือใบจอง
ตอนนี้กำลังออกจากฮ่องกงนะครับ โดยนั่งรถขั้นเทพเลยนะนั่งรถอะไรนะพี่เป๊ก
โหรถลิมูซีน
อ่าลิมูซีน
เอาผาด
เอาผ่านนะฮะ
สามล้านกว่ามั้ง
อ่า <laughs> ไปฮ่องกงนะ โดยไม่ต้องลงผ่านด่านเลยนะครับ
โห
โดยไม่ต้องลงไปเลยนี่ วี ไอ พี จริง
ซึ่งคนอื่นเขานั่งรถทัวร์กันต้องลงไปเอ่อตรวจผ่านตมนะครับผมผมมานั่งอยู่ในรถมีความสุขมากมากจริงๆเลยครับผม
ๆอ่า โอเค
และที่สำคัญคือนั่งแค่สองคนครับผมทั้งรถ
โอเค
เป็นความรู้สึกที่น่าภูมิใจมาก
อ่าอ่า
ๆโอ้โหสะพานแขวนบ้านเราก็สวย
ไม่ใช่เห็นเห็นความเป็นผาของมัน อันนี้ก็เดินทางมา รถประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ ก็ข้ามด่านมาเรียบร้อยแล้วก็ เข้าสู่เมืองเซินเจิ้นอ้าวเกาะฮ่องกงฮะเกาะฮ่องกงแล้ว
ไทยฮ่องกง
นะครับ เดี๋ยวเราก็กำลังจะไปที่ airport กัน